ไม่รู้ว่าเคยมีใครเป็นแบบผมไหมนะครับว่าพยายามวิ่งหาคำแนะนำ advice หรือว่าวิ่งหาแบบบทเรียนอะไรบางอย่างครับที่จะมาช่วยประหยัดเวลาชีวิตของเรา จริงๆ บทเรียนมันเยอะมากอะเนาะจนมันมันเต็มไปหมดอะเลยไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรดี และในวันนี้ครับผมก็เลยเอามารวบรวมไว้ สิบ บทเรียนครับที่จะเอามาบอกคุณว่าถ้าคุณ follow สิบ บทเรียนนี้เอาไปปรับใช้นะ ยังไงคุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นและประหยัดเวลาชีวิตแน่นอน และตอนจบคลิปครับมันจะมีอีกหนึ่งบทเรียนพิเศษครับที่ผมอยากจะมอบให้กับคุณทุกคนเลยนะเพื่อให้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยเป็นปีที่ดีสำหรับคุณสุดๆไปเลย จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ บทเรียนที่หนึ่งครับคือเรื่องของการทำให้เป้าหมายชัดเจนก่อนครับไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นปีด้วยอะไรก็ตามครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำเป้าหมายชัดเจนครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นต้นปีอย่างเดียวเสมอไปนะครับอยากให้คุณตั้งเป้าหมายกับทุกเรื่องครับไม่ว่าคุณจะทำงานในแต่ละวันทำงานในแต่ละเดือนวางแผนรายเดือนรายปีหรือจะไปเที่ยวไหนจะทำอะไรจะออกกำลังกายจะอ่านหนังสืออยากให้วางแผนให้ชัดเจนก่อนครับว่ายกตัวอย่างเป็นการอ่านหนังสือนะคุณจะอ่านหนังสือเรื่องอะไรจะอ่านวันไหนและอ่านให้จบวันไหนนะครับโดยใช้เวลาเฉลี่ยอ่านวันละกี่หน้าหรือกี่นาทีครับเมื่อคุณทำให้มันชัดเจนเสร็จแล้วใช่ไหมครับสิ่งต่อมาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเห็นความชัดเจนแล้ว action มันจะเกิดครับที่หลายๆครั้งครับเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรแล้วเราไม่สามารถทำตามได้ก็เพราะว่าเราไม่เห็นความชัดเจนครับเมื่อไม่เห็นความชัดเจนมันก็เลยรู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้เนี่ยอยากจะหยิบนู่นหยิบนี่มันหยิบไม่ได้เมื่อเราเห็นความชัดเจนแล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะครับดังนั้นคุณต้องวางแผนให้ชัดเจนก่อนกับทุกเรื่องเลยที่คุณจะทำและมันจะทำให้คุณทำอะไรง่ายขึ้นเยอะครับบทเรียนที่สองครับคือเอาเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตไปทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายครับข้อนี้เป็นข้อที่ผมได้เรียนรู้เยอะที่สุดเลยครับแล้วผมอยากจะตั้งคำถามคุณงี้นะคุณเคยสงสัยไหมครับว่าในแต่ละวันที่คุณกำลังทำอยู่อะแบบที่คุณกำลังนั่งทำงาน work hard deep work อ่านหนังสือคุณรู้ได้ยังไงว่ามันกำลังพาคุณเข้าไปถึงเป้าหมายจริงๆคุณรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันจะสร้างให้คุณเข้าไปหาความสำเร็จที่คุณต้องการจริงๆคุณเคยนั่งถามตัวเองไหมครับนี่คือคำถามที่ผมนั่งถามตัวเองเมื่อตลอดทั้งปีนี้เลยครับว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้หนึ่งปีที่เราทำอยู่เนี้ยมันทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายหรือบางทีเป้าหมายที่เราวางไว้อะอีกสิบปีข้างหน้าเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ทุกวันที่เรากำลังทำอยู่มันจะสอดคล้องกับสิบปีข้างหน้าครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมครับกลับมาหันสะท้อนและ reflect ตัวเองมากขึ้นครับว่าในแต่ละวันนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทำไปเพื่ออะไรคือหลายๆคนอ่ะมันจะเป็น to do list เนาะว่าเราจะทำสิ่งนี้เราจะทำสิ่งนั้นเราจะทำสิ่งโน้นสุดท้ายครับ to do list นั้นก็ยังไม่แน่ชัดด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรผมเลยมีวิธีการคือผมจะทำ to do list เหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มก็คือใส่ไปด้วยว่าไอเนี้ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายอะไรและทำไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณได้เห็นว่าในกิจวัตรแต่ละวันของคุณในรูทีนของคุณแต่ละวันคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่าครับและทุ่มเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปโฟกัสสิ่งนั้นครับและเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ balance ชีวิตให้สมดุลขึ้นครับเช่นอาจจะพักผ่อนบ้างทำอะไรที่แบบเป็นมุมของเราบ้างเป็นเด็กบ้างแล้วแต่คุณเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้อะไรก็ได้แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นต้องโฟกัสที่งานที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นโดยการทำ to do list ที่เป็น deep to do list เลยครับแล้วก็เขียนให้ชัดเจนว่าสอดคล้องเป้าหมายอะไรและทำเพื่ออะไรแล้วเนี่ยครับจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตคุณได้เยอะมากๆครับบทเรียนข้อที่สามครับเลิกคิดว่าคนอื่นจะสนใจเราบทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้ผมได้ แบบตกผลึกมาเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเลยครับว่าผมชอบเข้าใจมาโดยตลอดว่าเราต้องจับมือถือเราต้องเลื่อน Facebook ดูต้องเลื่อนเปิด Messenger เปิด ไลน์ เปิด ไอ จี เผื่อมีใคร direct มาหาเราเผื่อมีใครกดไลค์เรากดแบบคอมเมนต์เราหรือมาคุยกับเราคำถามคือทุกครั้งที่คุณทำแบบนั้นนะยกเว้นแชทแฟนคุณนะครับหรือแชทสาวคุณนะมีสักกี่แชทครับที่ทักมาหาคุณหรือมีสักกี่คนครับที่มาคอมเมนต์คุณหรือมีสักกี่คนครับที่มาให้ความสนใจคุณน้อย ถูกต้องไหมครับสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารก็คืออยากให้คุณครับลดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียลงครับถ้ามันไม่จำเป็นคำว่าจำเป็นคือคุณอาจจะไปหาความรู้ไปหาเงินอันนั้นอาจจำเป็นแต่ถ้าคุณเข้าไปเพื่อเข้าไปดูว่ามีใครสนใจเราหรือเปล่าหรือกำลังดูเราหรือเปล่าหรือทักหาเราหรือคุยกับเราหรือเปล่าอันนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นเสมอไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องงานอะควรนะแต่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าครับเอาเวลาที่เหลือไปทำสิ่งที่มันมีประโยชน์มากกว่าเช่นการอยู่กับตัวเองการอ่านหนังสือการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับเพื่อคืนเวลาให้กับคุณคุณลองเปิด screen time ดูดิว่าคุณจะรู้เลยว่าคุณใช้เวลาในแต่ละวันในการเล่นโซเชียลมีเดียครับเยอะแค่ไหนผมเคยเจอคนหนึ่งสิบสามชั่วโมงต่อวัน What the สิบสามชั่วโมงคุณเอาเวลาไปทำอะไรวะสิบสามชั่วโมงอ่ะคือ คุณไม่ทำอะไรเลยเหรอสิบสามชั่วโมงคุณเอาเวลามานั่งเล่นโทรศัพท์ซึ่งมันก็คือชีวิตเขาผมไม่อยากยุ่งแต่ผมแค่รู้สึกคันไม้คันมือว่าเฮ้ยสิบสามชั่วโมงที่มึงเสียไปมันคือสิบสามชั่วโมงที่มึงจะทำเพื่ออนาคตเลยนะเว้ยถูกป่ะครับดังนั้นลดเวลาการเล่นโซเชียลมีเดียลงครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าคิดไว้เลยว่ามันไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเราก็คือคนคนหนึ่งธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละบทเรียนนี้ทำให้ผมได้เห็นเลยว่าเวลาผมเหลือเยอะมากแค่ไหนครับและทำให้ผมวิ่งไปข้างหน้าได้ไวใช้คำว่าวิ่งเลยนะมันวิ่งไปข้างหน้าเลยอ่ะมันไวขึ้นเพราะอะไรเรามีเวลาเหลือเยอะขึ้นผมสามารถเอาเวลาไปเรียนอย่างอื่นเพิ่มได้ไปเรียน Sales Marketing ไปเรียน Leadership ไปเรียน Influence ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผมสามารถ add เพิ่มได้เลย นี่แหละคือสิ่งที่ผมได้รับบทเรียนเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วและทำให้ผมมาได้ไวจนถึงวันนี้ ดังนั้นเอาไปปรับใช้อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปปรับใช้ดูก่อนคุณจะเห็นเลยว่ามันดีขึ้นจริงๆคุณจะมีเวลาเยอะขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะมากๆครับบทเรียนข้อที่สี่ครับคือหาสังคมหรือเพื่อนร่วมเดินทางครับอันนี้สำคัญมากผมจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ผมจะทำทุกคืนตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับใช้คำว่าเกือบทุกคืนแล้วกันนะฮะคือการที่เรามา Mastermind Call กันนะครับคือการโทรคุยกันนะครับ sharing กันแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อมา active นะครับหรือว่าแชร์ความรู้กันเพื่อให้แต่ละคนนะครับสามารถเอาไปทำได้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมติดปัญหานี้อยู่ผมไปถามเพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่าลองทำท่านี้ดูสิลองทำท่านี้ดูสิลองทำท่านี้ดูสิเวลาเพื่อนติดปัญหาอะไรมาถามผมก็จะบอกทำท่านี้ดูสิทำท่านี้ทำท่านี้เพื่อเหตุผลเดียวครับเพื่อเป็นโมเมนตัมให้เราเหวี่ยงไปข้างหน้าได้ไวขึ้นครับและตอนที่ผมมีเพื่อนร่วมเดินทางแบบนี้ปุ๊บแม่งทำให้ผมไปได้ไวขึ้นกว่าปกติอีกเพราะอะไรข้อแรกคือโมเมนตัมมันเหวี่ยงเว้ยในแต่ละวันที่คุณกำลังทำงานอยู่อ่ะคุณต้องหาเรื่องเข้ามาเป็น winning day กับเพื่อนว่าวันนี้คุณทำอะไรสำเร็จไปบ้างคุณทำอะไร success ไปบ้างคุณทำอะไรเข้าใกล้เป้าหมายไปบ้างมีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเพื่อเอามาคุยกับเพื่อนครับใน mastermind หรือในโมเมนตัมของคุณอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่ามันทำให้ผม active ตลอดเวลาครับ active แบบมีความสุขด้วยนะไม่ใช่ active แบบกดดันไม่ใช่นะคือมันคือการ balance ความสุขครับนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเปิด Fast Lane สองพันยี่สิบห้า ขึ้นมาสำหรับใครที่ไม่รู้นะ Fast Lane สองพันยี่สิบห้า ครับมันคือ community community หนึ่งที่เป็นเหมือน mentoring call ครับที่ผมจะเข้ามาสอนคุณในทุกๆเดือนเราจะเข้ามาคุยกันในทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งที่แบบจะมาสอนสดและในทุกๆวันครับจะมีโมเมนตัมแบบนี้เกิดขึ้นเราจะมาเหวี่ยงกันครับเป็น Winning Day Challenge ครับคือเราจะมาโชว์ด้านที่เราสำเร็จกันและมาหนุนใจกันและมา support กันและกันและผลักดันกันและกันคุณติดปัญหาอะไรเพื่อนอีกคนหนึ่งพร้อม support คุณคุณติดปัญหาอะไรผมพร้อม support คุณมันคือสิ่งนี้ครับใน Fast Lane เนาะและอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ผมอยากจะเชียร์ว่าทำไมคุณต้องมีเพื่อนร่วมเดินทางเพราะคุณจะไม่เหงาครับหลายครั้งคุณมักจะเข้าใจว่าการเดินตามทางความสำเร็จอะแม่งจะเหงาแล้วแม่งโดดเดี่ยวผมก็เคยเป็นแบบนั้นเว้ยจนวันหนึ่งทลายความเชื่อผมไปเลยว่ามันไม่จำเป็นต้องเหงามันไม่จำเป็นต้องโดดเดี่ยวคือวันที่ผมเริ่มเปิดใจหาเพื่อนบ้างจนได้ไปเจอเพื่อนดีๆครับเรามีโมเมนตัมที่ดีให้กันและกันสุดท้ายมันขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้ไวขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงบทเรียนข้อที่ห้าครับคือการหันมารักตัวเองให้มากขึ้นครับข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมได้บทเรียนอย่างมหาศาลเลยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากนะครับทำงานโอ้โห หนักจริงอ่ะบางวันนอนตีสองอะไรเงี้ยแล้วตื่นเช้านะครับจนวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่ผม เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เวียนหัวมากทำงานไม่ได้เลยบ้านหมุนแบบจนต้องเข้าโรงพยาบาลเรียก ambulance มาแล้วพาไปโรงพยาบาลนะครับแล้วมันจุดเปลี่ยนนะครับอีกหนึ่งจุดนะที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่บ้างานขนาดนั้นแล้วผมจะไม่ทำงานหนักขนาดนั้นแล้วจะไม่ฝืนทำทั้งทั้งที่ร่างกายเราไม่ไหวแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีลูกเรามีครอบครัวเรามีพ่อเรามีแบบคนที่เรารักอยู่อะ นึกออกปะเราต้องแบ่งเวลาเราต้องแบ่งสุขภาพของเรามาดูแลเขาด้วยนะครับเราไม่ได้แบบว่าบ้าทำงานอยู่คนเดียวเมื่อเราหันกลับมารักตัวเองเป็นนะครับเราจะเริ่มค้นพบความสุขอีกแบบหนึ่งครับ ตอนที่ผมเริ่มหันกลับมารักตัวเองโดยการกินอาหารที่ดีโดยการที่เริ่มหันมาออกกำลังกายเริ่มเสพสื่อดีๆครับเริ่มให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวมากขึ้นเริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นทาครีมสกินแคร์อะไรต่างๆมันเริ่มทำให้ผมเริ่มค้นพบว่าจริงๆผมก็มีคุณค่านะเว้ยมันเริ่มทำให้ผมได้เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองครับว่าจริงๆผมแม่งโคตรมีคุณค่าเลยและแม่ง respect ตัวเองมากขึ้นและนั่นแหละเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อผมรักตัวเองเป็นมันทำให้ผมรักคนอื่นจริงๆเป็นครับผมเริ่มเข้าใจคนอื่นผมเริ่มไม่พูดปากพล่อยๆปากออกมาใส่คนอื่นครับและนั่นก็คือสิ่งที่คุณควรทำเช่นกันหันมารักตัวเองให้มากขึ้นทั้งสุขภาพร่างกายความสัมพันธ์ทั้งโลกภายในของคุณหันมารักตัวเองให้เยอะครับและคุณจะมีความสุขในทุกๆวันทุกๆวันที่คุณตื่นมาลองคิดดูดิว่าคุณจะมีความสุขในทุกๆวันมันจะฟินขนาดไหนแล้วความสุขนี้มันส่งผลอะไรบ้างความสุขส่งผลต่อความคิดที่ดีครับความคิดที่ดีส่งผลต่อแบบการกระทำที่ดีการกระทำที่ดีส่งผลต่อผลลัพธ์ที่ดี make sense ไหม ฉะนั้นหันมารักตัวเองบ้างครับเพื่อเพิ่มความสุขอีกแบบหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเลยและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเหลืออีกห้าข้อห้าข้อแรกเป็นยังไงบ้างครับและผมเชื่อนะว่าจริงๆอ่ะมันจะมีแค่โอ้โหจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองมั้งของคนบนโลกใบนี้ปัจจุบันที่สามารถโฟกัสอะไรได้ถึงตอนนี้ได้คือคนส่วนมากอ่ะก็พูดตามตรงอ่ะ โซเชียลสมัยนี้มันสื่อแบบสื่อมันทำให้เราแบบสมองสั้นลงอะความจำสั้นลงสมาธิสั้นลงอะซึ่งชื่นชมจริงนะว่าคุณดูมาถึงตรงนี้มันหมายความว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มากกว่าค่าเฉลี่ยแล้วครับคุณยังมีความจำหรือมีการมีสมาธิมีโฟกัสที่ยังอยู่ในระดับปกติอยู่ครับดังนั้นดูให้จบครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆครับและบทเรียนข้อที่หกครับคือหยุดเชื่อคนอื่นเยอะเกินไปครับและหัดเชื่อใจตัวเองให้เป็นครับหนึ่งในสิ่งที่ผมได้เจอนะครับจากคนอื่นเยอะมากนะครับเวลามาปรึกษาผมมา mentoring กับผมหรือมา coaching กับผมจะเจอว่าเขาไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองครับหลายๆคนนะครับมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าทำสิ่งไหนดีทำสิ่งไหนไม่ดีแต่ไม่เคยเชื่อใจตัวเองครับต้องหัดถามคนอื่นเสมอว่าพี่ครับแนะนำผมหน่อยพี่ครับบอกผมหน่อยซึ่งมันเรื่องแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาเราบอกไปแล้วครับมันไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการได้ยินก็ไม่ยอมรับคำตอบนั้นอ่ะผมอยากจะบอกคุณว่าคุณต้องหัดเชื่อใจตัวเองให้เป็นนะครับจริงอยู่ครับที่การเชื่อใจคนอื่นหรือถามคนอื่นมันอาจจะทำให้เราได้คำตอบที่ดีขึ้นนะแต่ถามหน่อยครับเวลาคุณมีคำตอบในใจอยู่แล้วแล้วคุณไปถามคนอื่นแล้วคำตอบนั้นมันไม่ได้ตรงกับใจที่คุณต้องการคุณก็ไม่รับคุณจะถามเพื่อ <laughs> ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือหัดเชื่อใจตัวเองให้เป็นครับหัวใจคุณอ่ะมันรักคุณมากนะเว้ยตัวคุณมันรักตัวคุณมากนะเว้ยมันป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วมันพยายาม protect ให้คุณอยู่ในสิ่งที่ดีเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่แล้วดังนั้นหัดเชื่อใจตัวเองให้เป็นอย่าเอาแต่เชื่อใจคนอื่นมากเกินไปคนที่สำคัญที่สุดและคนที่อยู่เคียงข้างคุณมากที่สุดก็คือตัวคุณเองวันที่คุณดีที่สุดวันที่คุณแย่ที่สุดก็คือตัวคุณเองคุณต้องเชื่อใจตัวเองให้เป็นครับและเมื่อคุณเชื่อใจตัวเองเป็นคุณค่อยไปเชื่อใจคนอื่นครับ อย่าเพิ่งเชื่อใจคนอื่นตั้งแต่แรกคุณต้องเชื่อใจตัวเองให้เป็นก่อน respect ตัวเองให้เป็นก่อนเคารพตัวเองให้เป็นก่อนครับและวันนั้นจะเป็นวันที่คุณเริ่มที่จะไว้ใจคนอื่นได้และชีวิตคุณจะเดินได้อย่างมีความสุขและคุณจะแบบประหยัดเวลาชีวิตมากๆถ้าคุณไปสตาร์ทที่การเชื่อใจคนอื่นแล้วคุณผิดหวังคุณจะไม่กล้าเชื่อใจใครอีกเลยเว้ยผมเริ่มต้นที่การเชื่อใจคนอื่นแล้วมันทำให้ผมไม่อยากเชื่อใจใครอีกเลยเพราะผมโดนหลอกโดนแบบโอ้โห ผมโดนหลอกเยอะมากจนแม่งทำให้ผมบล็อกเลยอะผมไม่อยากเชื่อใจใครง่ายเลยเว้ยจนวันหนึ่งผมเริ่มเชื่อใจตัวเองเป็นผมรักตัวเองเป็นมันเลยทำให้ผมเชื่อใจทุกคนได้ง่ายขึ้นครับและนี่คือสิ่งที่ประหยัดเวลาผมมากบทเรียนข้อที่เจ็ดครับคืออย่าเอาแต่บ้าทำงานครับพักบ้างครับนี่คือบทเรียนสำคัญในปีนี้ของผมเลยนะครับว่าถ้าคุณเอาแต่บ้าทำงานนะครับคุณจะไม่มีเวลาพักและเมื่อคุณไม่มีเวลาพักคุณก็จะไม่มีความสุขและเมื่อคุณจะไม่มีความสุขคุณก็จะกลับไปทำงานทั้งที่คุณไม่ happy คุณลองคิดง่ายดูนะถ้าคุณทำงานหนัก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 สมองคุณล้า performance คุณตกอารมณ์คุณก็จะแปรปรวนเพราะคุณอยากจะพักแต่คุณก็ไม่ยอมให้ตัวเองพักต้องเครียดตัวเองต้องกดดันตัวเองจนสุดท้ายคุณก็เครียดกดดันเก็บกดคุณว่าเป็น state ที่ดีป่ะครับอยากให้มองงี้บนโลกเนี่ยครับมันมีคนสำเร็จอยู่สองประเภทครับคนที่ drive ด้วยแรงลบ negative และ drive ด้วยแรงบวก positive negative คือการกดดันตัวเองเครียดตัวเอง แบบเก็บกด แบบแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะมันผลักดันด้วยแรงลบอ่ะยกตัวอย่างนะมีคนมาดูถูกคุณคุณก็เอาแรงนั้นอ่ะมาผลักดันตัวเองว่าแบบกูจะหาเงินให้ล้านหนึ่งนะแล้วกูจะไปฟาดหน้ามึง <laughs> อันนั้นเป็นแรงลบนะครับแต่แรงบวกคืออะไรเฮ้ยเราจะหาเงินล้านหนึ่งเพื่อกลับไปดูแลครอบครัวเพื่อทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เขาได้สบายขึ้น ถ้าคุณสังเกตดีๆผมถามหน่อยสิว่าถ้าคุณเลือกได้นะ ทั้งสองทางนี้ยังไงมันก็สำเร็จเหมือนกันถูกต้องไหมครับถ้าคุณเลือกได้คุณอยากไปหาความสำเร็จด้วยความสุขหรือไปหาความสำเร็จด้วยความแบบกดดันความเครียดความแบบอึดอัดอะ ถ้าคุณเลือกได้คุณอยากเลือกอะไรคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่ไปด้านความสุขสิถูกต้องไหมครับดังนั้นคุณต้องให้เวลาพักตัวเองบ้างครับช่วงนี้ผมให้เวลาพักตัวเองเยอะมากจริงๆนะคือวันนี้ช่วงนี้ผมนอนเยอะมากนอนแบบ แปดเก้า ชั่วโมงต่อวันเลยบางวันนอนสิบนะครับแล้วผมก็ให้เวลาตัวเองดูหนังให้เวลาตัวเองได้เล่นเกมได้พักผ่อนแต่อยู่ในขอบเขตเวลาที่ผมตั้งไว้นะครับไม่ไม่เกินนอกจากนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้เรา balance แบบมันเป็น work life harmony ครับงานคือความสุขของเราการพักก็คือความสุขของเราทุกอย่างมันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วเมื่อเป็นเรื่องเดียวกันได้ครับคุณจะค้นพบความสุขจริงๆครับเมื่อเวลาคุณพักเป็นอนุญาตให้ตัวเองพักบ้างนะครับไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเมื่อคุณรู้ว่าคุณพักเป็นเมื่อคุณรู้ว่าคุณทำงานเป็นเมื่อคุณรู้ว่าคุณ balance เป็นคุณจะ manage ทุกอย่างได้ดีครับแล้วถามว่าแล้วถ้าทำงานน้อยเราจะเห็นผลลัพธ์ไหมอ่ะโอ้โหคุณผมก็กลับไปที่ข้อสองอ่ะเอาเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตไปทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายครับคุณเอาเวลาที่มีไปโฟกัสงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ทำให้คุณไปได้ไวแล้วถูกต้องไหมอ่ะดังนั้นอย่าบ้าเกินไปพักบ้างนะครับโอเคและบทเรียนข้อที่แปดครับคือครอบครัวคือสิ่งสำคัญครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้หันมาใส่ใจจริงๆคือ เชื่อไหมว่าตอนที่ผมเริ่มออกเดินทางตอนสิบเจ็ดที่ผมเริ่มออกมาสร้างชีวิตตัวเองกลับบ้านบ้างไม่กลับบ้านบ้างบางวันก็ได้นอนบนรถเมล์บ้างนะครับเพราะว่านอนบนรถเมล์เพราะว่ามันนอนหลับบนรถเนาะแล้วก็ตื่นอีกทีแบบโอ้โหสมมติแบบไปถึงสุดปลายทางแล้วตีห้าแล้วอ่ะซึ่งเวลาตีห้าเป็นเวลาที่ผมต้องออกออกจากบ้านแล้วอ่ะผมก็กลับไปทำงานต่อซึ่ง ผมทิ้งบ้านเลยมากกว่าทิ้งครอบครัวเลยนะครับผมมีความเชื่อหนึ่งว่าวันหนึ่งผมรวยแล้วผมจะกลับไปดูแลเขาซึ่งถ้าย้อนกลับไปได้นะผมพูดตรงๆว่าผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมจะไม่ทิ้งครอบครัวเพราะว่าคุณลองคิดตามผมดูนะว่าพ่อแม่คุณอะแก่ขึ้นทุกปีเว้ย แล้วคุณก็โตขึ้นทุกๆปีถูกต้องไหมครับ แล้ว ถ้า เวลาเขาน้อยลงทุกๆปีมันแปลว่าเรากำลังได้อยู่เขาน้อยลงทุกๆปีเว้ย ซึ่งเวลาบนโลกนี้มันมีจำกัดเนาะถ้าคุณ เกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะสมมตินะครับตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วกันเขาดันเสียชีวิต คุณคิดว่ามันจะเป็นตราบาปในใจผมปะ มันจะกลายเป็นอคติกับความร่ำรวยไปเลยนะเว้ยว่าแบบชีวิตก็เพราะกูมาตามล่ามึงนี่ไงมันเลยทำให้กูต้องเสียครอบครัวไป ผมอยากจะบอกคุณว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญมากจริงนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทะเลาะกับเขาเขาจะพูดไม่ดีกับคุณเขาจะแบบไม่เห็นด้วยกับคุณแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเชียร์คุณมากๆนะครับก็คือ ครอบครัวคือครอบครัว เขารักเราเว้ยเขาถึงทำแบบนั้นกับเราเขารักเราเว้ยเขาถึงเป็นห่วงเรา การที่เขาด่าการที่เขาว่าการที่เขาไม่เห็นด้วยการที่เขารู้สึกว่าแบบตีกรอบคุณเพราะเขาเป็นห่วงคุณครับ ลองคิดง่ายดูว่าถ้าวันนี้คุณมีลูกแล้วลูกคุณพยายามทำในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วมันไม่ work คุณก็เตือนเขาถูกต้องไหมครับสุดท้ายเขาก็ไม่ฟัง พอไม่ฟังปุ๊บก็เกิดการทะเลาะกันคุณก็ทะเลาะกับเขาคุณก็พูดไม่ดีใส่เขาและสุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็อยากห่างจากครอบครัวเหมือนกัน ก็เพราะเขารู้สึกว่า มันมันไม่ make sense สิ่งที่เขาอยากลองทำมันก็ work อยู่แล้ว สุดท้ายคุณก็ทะเลาะกันเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขา เวลาคุณก็มีน้อยลง เช่นกันกับพ่อแม่คุณอ่ะก็คือ ผมอยากจะบอกแค่ว่า ดูแลพวกเขาให้ดีครับ กลับไปใช้เวลากับพวกเขาให้เยอะที่สุด นั่นแหละคือแรง drive ที่ดีที่สุด สิ่งที่ drive มนุษย์ได้ดีที่สุดบนโลกใบนี้คือความสัมพันธ์ครับ และความสัมพันธ์อันดับต้นๆคือคำว่าครอบครัว นี่คือสิ่งที่จะ drive คุณได้ดีมากๆ และเมื่อคุณใช้ครอบครัวเป็นแรงผลักดันได้ คุณจะมีชีวิตขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้คือบทเรียนที่ผมได้รับในปีนี้เลย และถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะบอกตัวเองว่าอยู่กับครอบครัวให้เยอะที่สุดครับ อย่าห่างจากครอบครัว ทุกเวลาทุกนาทีมีค่าครับ ต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้าง ต่อให้ไม่เข้าใจเขาจะไม่เห็นด้วย เขาก็คือครอบครัวครับ โอเค และบทเรียนข้อที่ เก้า ครับที่ผมได้เรียนรู้ในชีวิตของผมเลย และมันทำให้ผมประหยัดเวลาชีวิตมากๆนะครับ คือเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่พูดทุกอย่างนะครับ พูดจริงๆ เอาแต่พูดไม่ฟังหาเหวอะไรเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเรามั่นใจว่าเรารู้เยอะ มั่นใจว่าเราเข้าใจเยอะว่าเราเก่งนะครับ จนทำให้เราเอาแต่พูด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 จนวันหนึ่งที่ผมได้เข้าใจจริงๆว่าการสื่อสารที่ดีที่สุดไม่ใช่การพูดครับ แต่มันคือการฟังครับ เพราะมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าวันนี้คุณพูดแต่คนตรงหน้าไม่ฟังครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณเอาแต่พูดในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากที่จะฟังครับ การที่คุณจะเอาชนะใจคนได้ หรือการที่คุณจะสื่อสารให้อย่างมีประสิทธิภาพคือการที่คุณฟังครับว่าเขาต้องการอะไรและคุณก็ค่อยพูดในสิ่งนั้นครับ ผมได้เข้าไปสัมมนาสัมมนาหนึ่งครับ มันคือสัมมนา coaching เนาะก็ทำให้ผมได้ฝึกทักษะการฟังครับมันเลยทำให้ผมได้เห็นว่าจริงๆการฟังแม่งโคตรสำคัญเว้ยตอนนี้ผมมีทีมอะผมฟังทีมเยอะมากผมฟังแฟนเยอะมากผมฟังครอบครัวเยอะมากฟังพ่อฟังทุกคนนะครับอยากได้อะไรผมจะฟังก่อนแล้วผมจะ reflect กลับสะท้อนกลับแล้วค่อยคุยครับว่าสิ่งนี้มันได้หรือไม่ได้ และปรากฏว่ามันดีขึ้นเยอะครับการสื่อสาร การสื่อสารที่แท้จริงคือการฟังครับไม่ใช่การพูดจำคำนี้ไว้ มันจะประหยัดเวลาชีวิตคุณครับไม่ว่าจะคุณจะขายอะไร คุณต้องฟังลูกค้าครับไม่ว่าคุณทำการตลาดคุณก็ต้องฟังลูกค้าครับไม่ว่าคุณจะสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ต้องฟังพ่อแม่คุณฟังแฟนคุณถูกต้องไหมครับแล้วถ้าวันนี้คุณเอาแต่พูดพูดพูดไม่ฟัง มันก็คือขั้วตรงข้ามของฟังนั่นแหละครับแล้วผลลัพธ์คุณก็ถ้าคุณพูดมากกว่าฟังอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับผลลัพธ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าคุณอยากประหยัดเวลาชีวิตคุณและอยากมีความสุขกับชีวิตคุณมากๆนะครับในปีนี้ในปีหน้าในปีถัดๆไป คุณต้องฟังมากกว่าพูดครับและบทเรียนข้อสุดท้ายคือข้อที่สิบครับคือ ทำให้เยอะพูดให้น้อยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะให้ความสำคัญกับคนรอบตัวและตัวผมเองมากที่สุดนะครับคือถ้าวันหนึ่งคุณมาปรึกษาผมนะครับผมจะตอบคุณกับคำเดียวว่าลองทำหรือยังได้ทำหรือยังได้เอาสิ่งนี้ไปทำหรือยังครับถ้ายังไปทำก่อนเราค่อยมาคุยกันเพราะผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อคำพูดที่คุณพูดครับผมจะเชื่อผลลัพธ์หรือการกระทำที่ออกมามากกว่าครับถ้าวันนี้ผลลัพธ์มันออกมาแย่แล้วคุณบอกว่าการกระทำคุณมันดีมันไม่สอดคล้องกันมันแปลว่าการกระทำคุณอ่ะมันไม่ได้ดีตั้งแต่แรกคุณไม่ได้เต็มที่ตั้งแต่แรกหรือคุณไม่ได้ทำให้มันดีตั้งแต่แรกเว้ย ถ้ามันดีผลลัพธ์ต้องออกมาดีถูกต้องไหมครับเห็นด้วยไหมอ่ะ ถ้าวันนี้คุณเต็มที่กับชีวิตคุณและผลลัพธ์คุณออกมาแย่มันแปลว่าคุณยังไม่ได้เต็มที่จริงๆว่าคุณกำลังหลอกตัวเองว่าคุณกำลังเต็มที่แต่ถ้าวันนี้คุณเต็มที่จริงๆสมมุตินะคุณเข้ายิมคุณคุมอาหารแล้วหุ่นคุณดีอันเนี้ยผมกล้าพูดได้ว่าคุณเต็มที่จริงๆคุณทำเยอะจริงๆพอเก็ตไหมครับมันเหมือนกันครับที่ผมบอกว่าทำให้เยอะพูดให้น้อยเพราะว่าคนส่วนมากบนโลกใบนี้เอาแต่พูดว่าฉันจะมีโปรเจกต์นั้นฉันมีโปรเจกต์นี้ฉันทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้สุดท้ายไม่ได้ทำมาหาเหวอะไรสักทีเลยครับหยุด Stop หยุดที่จะพูดให้เยอะทำให้เยอะแทนครับเพราะการพูดเยอะมันไม่ได้ทำให้คุณมีผลลัพธ์ครับทำเยอะต่างหากให้คุณมีผลลัพธ์ดังนั้นทำให้เยอะมากกว่าพูดเป็นไปได้อย่าเพิ่งพูดเลยทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดีกว่าครับและตามสัญญาครับเมื่อต้นคลิปที่บอกว่าจะมีโบนัสพิเศษให้นะครับคือข้อที่สิบเอ็ดครับคือหาความรู้เพิ่มทุกวันครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำมาโดยตลอดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดถึงปัจจุบันครับคือการหาความรู้เสมอครับและสิ่งนี้มันเลยทำให้ผมไปได้ไกลและได้ไวขึ้นครับเหตุผลเดียวที่ทำให้คุณยัง stuck ติดหรือติดอยู่กับจุดจุดนี้ของคุณครับต่อให้คุณจะพอใจหรือไม่พอใจก็คือคุณมีความรู้เท่าไหร่มันก็จะพาคุณไปเท่านั้นครับถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ให้มันออกมาเยอะคุณอยากมีรายได้แสนหนึ่งคุณก็ต้องหาความรู้ให้มากจนมันสามารถหาเงินให้คุณแสนหนึ่งได้จากแสนหนึ่งไปสามแสนคุณก็ต้องหาความรู้เพิ่มครับจนมันพาคุณถึงสามแสนได้จากสามแสนเป็นหนึ่งล้านคุณก็ต้องหาความรู้ครับให้มันพาคุณไปถึงหนึ่งล้านได้ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่มันแปลว่าคุณกำลังย่ำอยู่กับที่และถอยหลังลงครับเพราะโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันถูกต้องไหมครับดังนั้นครับหาความรู้เพิ่มทุกวันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มาสอดคล้องกับเป้าหมายคุณหาความรู้ไว้ก่อนครับแล้วความรู้รอบด้านก็หาครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับเป้าหมายเสมอไปไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันเสมอไปครับเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มหาความรู้ทุกวันสม่ำเสมอเป็นความรู้ใหม่ความรู้เดิมความรู้อะไรก็ตามครับหาไปก่อนนะครับแล้วมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นทุกวันอันนี้ผมการันตีผมพูดเลยถ้าสิ่งนี้ผมขาดไปนะครับผมจะไม่มีทางเติบโตเลยเด็ดขาดครับเนี่ยเดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จผมก็จะมีอ่านหนังสือต่อมีเรียนคอร์ส marketing ต่อเพื่ออะไรเพื่ออัดความรู้เพิ่มขึ้นครับเพื่อทำให้ธุรกิจผมเติบโตขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตผมเติบโตขึ้นเหตุผลเดียวครับมันจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตผมครับเพราะความไม่รู้มันมีค่าเสียหายสูงกว่าความรู้ครับคุณลงทุนกับความรู้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนไม่เท่าเสียหายตอนที่คุณไม่รู้ครับคำคำว่าไม่รู้มันคือค่าเสียโอกาสอะนึกออกไหมครับมันเลยไม่แปลกว่าทำไมผมถึงเปิด Fast Lane สองพันยี่สิบห้า ขึ้นมาเพราะว่าผมต้องการ shift คุณจากคนเดิมไปเป็นคนใหม่ในหนึ่งปีและอันนี้ครับมันคือค่าความรู้ที่โคตรแบบโคตรคุ้มค่าคือหลายๆคนอ่ะก็จะอาจจะเข้าใจว่าจริงๆมันจำเป็นเหรอว่าที่ต้องมี mentor ต้องมีคนมาแนะนำจะต้องมีคนให้ความรู้ตลอดซึ่งถามหน่อยนะระหว่างคุณเจอเองกับคุณมีคนมาบอกว่าคุณต้องไปทางไหนอันไหนไวกว่าระหว่างคุณเดินเข้าป่าไปใช่ไหมแล้วคุณเดินเข้าป่าไปโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะคุณมีสิทธิ์หลงป่าคุณจะกลัวคุณจะไม่มั่นใจคุณจะมองหาทางไม่เห็นแต่ถ้าคุณมีพรานป่าพาไปคุณจะสบายใจมากและใน Fast Lane สองพันยี่สิบห้าครับคือคุณนั่นแหละกำลังจะเดินเข้าป่าแล้วผมจะเป็นพรานป่าให้ครับว่าปีนี้คุณต้องปรับตัวยังไงคุณต้องทำยังไงคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงและที่สำคัญคือแม่งตกวันละห้าบาทเองคุณห้าบาทเข้าใจคำว่าห้าบาทไหมคุณลงทุนความรู้ตัวเองวันละห้าบาทอ่ะคุณจะได้ความรู้อีกมากมายเลยครับคุณจะได้เติบโตมากกว่าตัวเองในปีสองพันยี่สิบสี่ครับนี่คือสิ่งที่ผมจะให้คุณใน Fast Lane สองพันยี่สิบห้าและที่สำคัญคือค่าสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือหนึ่งปีนะครับผมจะไม่เก็บเงินคุณเพิ่มค่าสมาชิกครับปกติ community อื่นผมไม่รู้ว่าเขาเก็บยังไงแต่ผมจะเก็บคุณแค่นี้เหตุผลเดียวครับผมต้องการคัดคนที่เขาอยากจะทำจริงๆตั้งใจจริงๆสิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณจะได้ mentoring group กับผมสิบสองครั้งเดือนละหนึ่งครั้งครับเต็มๆผมจะให้ความรู้ทุกด้านที่คุณต้องการครับด้านไหนที่ผมรู้ผมจะให้สุดเลยและระหว่างทางจะมีโมเมนตัมที่จะเหวี่ยงให้คุณเติบโตขึ้นในทุกๆวันครับคุณจะเป็น the best version นะครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนปี สองพัน พันยี่สิบห้า ให้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณมาจอยกันครับมาเจอกันที่ Fast Lane สองพันยี่สิบห้า แล้วเปลี่ยนปีนี้ให้เป็นปีที่สุดยอดของคุณกันและทั้งหมดทั้งมวลครับในบรรดา สิบเอ็ด ข้อนี้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณนะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญมากและประหยัดเวลาชีวิตมากๆนะครับซึ่งถ้าคุณทำตามไม่จำเป็นต้องเข้ามาจอย Fast Lane ก็ได้ครับแต่ผมมั่นใจว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยอันนี้คือสิ่งที่ผมตกผลึกมาในตลอดชีวิตของผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ